ว้าว
โดย
ถามแน่
ว่า
อยู่ใส่เฮือนไอ้คำบอน
คำบอนได้เนาะบาด
จากแล้วเราสั่งแกร็บฟู้ดมา บจักอาหารบจักไอ้หยังว่าซื้อได้โปรแกรไฟล์แล้วก็ซื้อไอ้คำบอนแสนสุขว่าซั่น
ไอ้คำบอนแสนสุข
แต่ค่อยคล่องใจว่าไอ้คำบอนเราคือสั่งเกิบ
แม่นบ่
เราคือสั่งเกิบส้นสูง เขาว่าเราบัดซื้ออ้ายในบัญชีเรานะ
ไอ้คำบอนบ่แม่น บ่แม่นผิดบ่
บ่แม่นผิดเฮือนบ่
ไอ้คำบอนนี่ข้อยเคยได้ยิน
คือแต่ว่าน้อยปังเมืองสะน่ะ
ข้อยเคยได้ยินไอ้คำบอนนี่เราอยู่อันบ้านนาฟองท่าผู้ใด
เบิ่งเราสั่งมาน่ะ ว่า ไอ้คำบอลบอกคือสิมาสั่งเกิดแบบนี้ส้นสูง
เอา ไอ้คำบอนแสนสุขอันนี้มันบ้านอำมาลาได้ล่ะ
แม่นอยู่บ่ อ่ะบ่ โอ้ยไอ้คำบอลนี่
แม่น บ่มีเด้อคันไอ้คำบอนน่ะเด้อ
ไปส่งของผิดเพื่อน
สงสัยเจ้าสิมาผิดเทือนน่ะล่ะ
เราค่อยโทษถามเรากันเด้อจ้ะ
อ่าๆโทรโทรเบิ่งดู หรือว่าเขาบ่ชื่อเก่าเราบ่ฮึแนวใดแต่เราเป็นผู้หญิงเด้ล่ะเจ้อำมาลา
จ้ะจะว่า โทรหาไอ้คำบอลก็เด้อ ฮัลโหลเฮือนเจ้าอยู่ไสไอ้คำบอล เอาคอยไปพิษเฮือนบ่นี่นะ อยู่ใส่ปะนะหอยปัง เมืองสะคอนเอาก็แม่นแต่วันนี้นะ คือว่าเช็คอินกระถือ
เนี่ยเอ้ย
เจ้า
มามาเหรอ
อันเพิ่นมาหาไอ้
เอาเจ้าแม่นไอ้คำบอลอยู่บ่
เพิ่นมาหาไอ้คำบอน
อ่ะเจ้าคือสั่งสุดสั่ง
อาเจ้าเจ้าเป็นหยังอันนี้เจ้าเป็นหยังบัดนี้
ไผสั่ง
อ่ะเจ้าสั่งแก๊บพูดแล้วเจ้าสั่งหอย
บักข้ามบอลนี่เนาะ
เจ้ามากินหอยอยู่บ่
เอาแม่ แม่นซะบ่
แม่น
เอาข่อยบอกแล้วว่าบ่แม่นอ่ะเจ้านี่บ่ไอ้คำบอน
แม่น
เออ
โอ้
อ่ะจะพ่อเจ้าจะ
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าสั่งเกิบ
เดี๋ยวไปนี่เฮ้ย
อ่ะก็เจ้าสั่งมา
สบาย สวัสดีพี่น้อง โอ้ยไอ้คำ เอาแตกไอ้คำบอนแตก
อันนี้เครื่องประดับก็เธอสั่งมา
ไม่ใส่ส้นสูง
ไอ้คำบอนแตกปะวะ อันนี้คืออะไร มงเหรอคะ
สวัสดีพี่ดอก
อันนี้คือมงเหรอ
สวัสดีค่ะ
มงสิบแปด
เป็ดมงกุฎนะคะ
อืม
อ่ะเกิดผู้ใดมามาจะใส่อะไรไง
ของฝากจากเอื้อยใบม่อนจากกทม
ได้หมวกไหมแล้วก็ ถอดทิมอันนี้ อันนี้คือไม่เอา
เออคนเอามาฝาก
ใส่ได้ไหมอ่ะ
อันนี้กัด
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ครีมกระเต็มตึก
บาด บอกงามชาตินี้ให้มันหูไป
แป้งมันครีม
เออ
แป้งยัง
เออ
ถ้าชาตินี้งามชาติหน้า อ้าย
เททิพย์แล้วบัดนี้พี่น้อง
ตายแล้วสวยแบบเททิ้งเทขว้างนะนี่ <laughs> มันเหี่ยแล้วนี่เห็นไหม
มีลิฟต์ด้วยนะ
อืม
หอยค่ะหอยหอยค่ะมีหอยมาส่งค่ะเอาอามาลาบมากินหอยว่าแม่ติมันมากินหำ
หอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่
อ้าว
หอยแมงภู่
พี่น้องเธอละมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ หอยบะจ้า หอยบะจ้าเอออามาลาบอกกินหอยลืมไปอามาลามา
บอ
โอ้ย
กินแต่หำ
มีตำแตงบอ
หลายๆอย่างหลายแนว
นางมากินแต่
มีตำแตงบอ
โอเคตัดเตกอดีตกับเป็นแกร็บฟู้ดนางมาส่งแกร็บฟู้ดนะคะมาจ่ายตังค์นางด้วยนะคะ
เหรอ เอามาส่งแล้วเธอจะกลับเหรอ
จ้า
เอา มาอยู่ตำแตงช่วยกันเหรอ
ที่กะบ่อยากก็อยาก
กี่กิโล
ในใจก็อยากอยู่อยู่หักได้ก็บ่อยากเป็นกอคอข้อบันได
มือขึ้นมือขึ้น เดี๋ยวกูถามมึงกันมือขึ้น
แต่ว่าเขาก็อยากอยู่สองคนมาจาก
มือคืนมึงนอนในใส่
มันน่ะให้กูเข้าไปนอนห้องน้ำมันมันให้ผู้บ่าวนอนเฝ้าหน้าห้องว่าคือโจรสิมาหลักนี่
เอาใช้ว่ามันนอนหนาห้อง มันบอกน้องกูมันนอนหนาห้อง
เป็นบ้า บอก กูบอกให้เขาไปนอนน้ำกันโลดให้เขานอนเตียง
มันตัวล่อกู
ว้าวแขนเฮ้ย
ดีๆกูสินอนนอกห้อง
ก็ เรื่องของเรื่องก็แสบค่ะนอนน้ำกันกันนอนแหละแล้วพบกินปะเป้นอนหน้าห้องอืม
อืมอืม
นางอันนี้กันนานหลับ
นั่นหลับปกติมันหลับไว
นางหลับ เขาไปลอกข้างนอกออกมาได้ค่ะจะกินเขามันออกมาได้
อยากเข้าล็อกนอกห้อง
เอาไปเอาไปเก็บ
ว้าวไปถั่วตีเอาไปเก็บอันนี้คือกุ้งนะคะสิบกิโลนะคะ
เออ เหรอเธอเลี้ยงเหรอใช่ไหม
ปลดเอาปลดเอาปลดเอาปลดลงกุ้งเนาะ
ไปไปใส่ตุ้ม
เธอเลี้ยงใช่ไหมสิบโล
ใส่ดีเลย
เฮาก็เอาไปแล้วก็ไปเสียบตู้ฟิตเฮาฟิตไว้ดีที่สุด เออใส่ตู้ฟิตเท่านั้นตู้น้ำมันได้เสียบเนาะ
อันนี้สั่งมาจาก
แกะแล้วก็ ใส่ทุกอย่างเราเป็นตู้
สั่งมาจากเมียนมาใช่ไหม
สั่งมาจากไทยมุกดาหารจ้า
เอานึกว่าย่างกุ้งไง
บ้านฉันเอาของทะเลขามาแต่ไทยฉันเลยซื้อตั้งพูดมันสดกว่าใด
อันนี้ตั้งไว้ข้างนอกนะฟิต
ไปไปไป
อุ้ยพอดีเราเธอทำอันนี้เป็นนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมีแล้วเธอไปหาเครื่อง
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
มาลง ไปทอด
อะไรเลย อ่ะเธอไม่กินหอมใช่เธอมากินแต่หำไม่ใช่เหรอ
ฉัน กินฉันกิน
เอา
โอ้ย
ไม่หอยจูบ
เอาเหรอ
นางใส่
เอาเหรอ
หอยนางลวนลามฉันไม่กิน
<laughs>
อะไรอะไร คือว่าเลยเนาะอ่ะก็กินอิ่มแล้วนะก็เลยอยากกินหอย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะสำหรับของฝาก
พี่ใบม่อนคนละคู่
พี่ใบมอนเมนบอกของเธอสีอย่าง
เสียงคือกัน
สีแดงเบอร์
สีแดงแรงฤทธิ์
เอาใส่กับสิ่งเข่ากันพอดีเกิบ
สีแดง
สวยพอดี
เวลา
แรงฤทธิ์
ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บโอ้ยอยากได้มาหลายแต่โดดแล้วเจ้าค่ะ
ออกงาน
คือบ่ซื้อเอาล่ะอยากได้จะโดน
โอ้
เอาปะ
ไปไปไป
ไอ้
เอาไปเก็บรถเถอะ
ส่งของก็ส่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วสิไปใช้บัตรนี้
แล้วก็สิไปไอ้บ้านไอ้พักไอ้บ้านพักคนจรที่นอนคนอยู่
<laughs> จะไปแย่งที่นอนอีกแล้วบ่
เออ
จะมาแย่งที่นอนคนอีกแล้วบ่
ฉันรู้ว่าฉันสิกลับดีว่ะฉันคือสิมาเป็นกอขอ้ข้อโดนแท้
โอ ยเบิ่งแน่นี่นะ นางน่ะแซดมาแม่แม่สูมาตีบ้านว่ะมันมาพันว่าบ่ได้มีหยังตีเล่นกับนางลอยจนเมื่อยเมือกนึงแหละค่ะ
มันปั่นประสาท
เออนางเฒ่าน่ะก็ตีบ่ได้ค่ะถึกเขาค่ะ
บ่แม่น
มึงไปเบิ่ง
กูสิขายให้ฟังกูสิขาย
พาออกไปทับ
ที่มันให้เฮามาน่ะพญาแกกูจะคนเป็นเขาเขา
อ่า
เออนางน่ะแอบเคิน
นางเฒ่าน่ะก็ถึกหักขาลายคูผู้บ่าวน้อยเมื่อคืนนี่มึงไปเบิ่งดู
ว่าแหละ
มึงไปกัดนางดู
โลกคลิปเต้นเนี่ยคือเพิ่นนั่นบ่เคยพบบ่เคยพ้อเสียงเพลงนี่ บัดสุดท้ายบักขาฮักบ่คะเป็นจังไดคะเออ
เฮ้ย
หันแล้วเฮ้ย
เพิ่นเพิ่นยั่วเฮาอีก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโชคคลิปมาผู้บ่าวอยู่ข้างๆเต้นผู้บ่าวก็โอบเต้นสมแน่เล่นท่ายากกว่านี้ขาฮักซ้ำ
สบายดี อืมไล่คูบเขา
บ่แม่นปีนคือกระโดดลงมาผู้บอก
เรื่องของเรื่องนั้น
ยืนบ่ได้เขาก็เลยประโจง
อุ้ย อันมีทุกสีแล้วด้วยไง
ประคองเอา
เฮ้ย
ฮะ
บอนางเคยเคยเห็นนายเท่ากัดเรื่องไอ้ ซ้ำก็จะตกเถียงนั่นนางก็เลยอยากกล้องอันรีเทิร์นมาอย่างเด้
นะ นางเอาท่าใหม่
บัดนี้เถียงมันสูงบัดนี้อ้าวลงไปกะหักทบหมดแล้ว
เออ บ่แม่นเขาหยัดนางตกเถียง
อ้าวอีลีนางอยากรีเทิร์นตอนนั้นที่นางตกเถียงนั่น
เรื่องของเรื่องเขาหยิน
นางก็รีเทิร์น
เขาหยัดนางตกเถียง
เฮ้ย บ่แม่นไปจับไอ้ไอ้ฮาวเทียละเขา
มันหลุดเลย
รุดลงไปเลย
มันดอกกลัวกินนั่นเด้เรื่องของเรื่องก็ได้
คิดสภาพ
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเป๊ะทับปากไอ้ข่อยแน่
ค่ะกองไว้ตรงนั้น
น่ะขันมาแล้วก็เหตุให้คนอิจฉากูเลยโอ๊ยเมื่อแล้วแหละ
เอา เนาะสู
เมื่อ
โอ้ยกูขี้เดียดปากเลยมึงเบิ้ง
แม่เจ้าคิดแล้วคิดอีกแล้วป้า
โอ้ยหอดบ่ออก
เฮ้ยมึงตา
ทามันดีๆมันออกอยู่บ่นี่นะ
ทาสีดิมันกับบอก
ออกงามแล้วนี่
เป๊ะกั้นใจไว้ในเด้อ
มันกับคือผีตัว กัดใจบ่
กั้นใจไว้ในเด้อแล้วอ้าปากแล้วมันเนี่ยผู้เห็นหอดใส่แก่แล้วผู้
มันมีจักสีเฮ้ย
อ้าปากในแนมสอดเห็นปากกูขี่ผู้ โอ้ยว่างทางใจเด้ ควายกินควายเข้าไปเป็นโต
เฮ้ยสีนี่ก็งามเลยสีโน้ต
อันนั้นน่ะพิษ
มีหลายสีอยู่เฮือนก็ยังหลายจะสามารถอีกอยู่
โอ้อื
โอ้
ม
ย
อื
สูบไอ้สูบมีคอนอยู่บ่สู
ม
โอ้ยเอาแยกโตมาพี่
อืม อีน่าอีน่ามันอดเบิ่งบ่ได้เบิ่งแน่ผู้
ฉันแยกโตนะคะ
มันมันสิอดได้อยู่บ่เมื่อคืนนี่คือจังว่าโอบซ้ายโอบขวาสิถึกกับถึกกระทืนอยู่
กันนั้นแล้วฉันสิมันสิขาหักบ่สู้ ขาแล้วอีมือ
บ่ได้ไปเบิ่งกุ้งว่าเราเอากุ้งมาจากไหนเอาใส่ปิดไปเด้อกุ้งนะเฮ้ยบ่ปีแล้วมาเบิ่งกุ้ง
อีมือตบเฮาน่ะ
ใส่ถุงยางแล้วใส่ปิดไว้
เซอร์เอาไว้นะเซอร์
โลละสามร้อยห้าสิบบาท
อู้ยพี่น้องอ่ะ
เพิ่นเลยลดให้เหลือโลละสามร้อยสี่สิบซื้อหลายสิบโลพอกินอยู่บ่เนาะพอกินกับผลละโตสองโตกับ
อืม ไข่อ่ะกุ้งไข่นะคะ
กินหลายหลายมันสิบ่อิ่มกินหลายหลายมันสิบ่แซ่บ
เออ
กินพอหอมปากหอมคอ
กินซ้ำคิดฮอด
แม่นกินพอสักกินฮอด
กินอิ่มหลายหลายก็หักออกเพราะว่า
เดี๋ยวครับก็สิใส่ตู้ฟิตไปนั่งไปหาปลาตามตามมาสิ
เอากินซ้ำคิดฮอดซะ
ฟิตไว้ดีที่สุด พาสิมื้ออื่นประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็ออกมามันละลายมันแข็งกันเด้
อืม เขากินกลางเว้นกันแล้วว่าตกลง
กันกินช่วงค่ำๆและคนจังสีมาโก
อุยตายแล้วฉันยังไม่ได้ ไปซื้อของขวัญมาห่อเลยอ่ะ พรุ่งนี้ฉันจะไปห่อแต่เช้าละกัน
ใส่เลยสรุปบ้านเธอจะมากี่คน
ก็คนเดียวนี่แหละ
เออ
เออคือมาไม่ได้หรอก
เข้าใจอยู่เอื้อยกับมามาได้
ฉันก็ต้องกินเล็กๆหน่อยๆถ้าเพื่อนฉันกับชินอยสิกินเอียงกับ
พี่ดาเอ้ยตู้แช่เจ้าดีมีประโยชน์นะคะแต่เรากระสิมีหมูไม่ยังมาแชร์นะคะ
ใช่ ไหน
อามาลาไม่ได้เสียบอยู่แต่อาม่านี่นะ
อ๋อยังไม่มี ผมนั่งก็บเสียบไว้
นางนะของกินไปหลายสับเหือดฉันเหือดฉันนี่บริพอนะสวัสดีซื้อตู้เย็นใหม่อยู่เพราะว่าตู้เย็นมันน้อยนะ
ของเธอต้อง
ตู้เย็นพวกฉันที่สูงคุบว่างแบบจังหน่อยนอกในปลามาจังหน่อยน้องสะใภ้ไปหาหน่อไม้จังหน่อยน้องสะใภ้ไปหานานานี่
เออ
ของกินสิเต็มตู้ตลอด
ฮัลโหลโฮเลย เฮมากะโลโนโซโรโร
มา
ปะ
หาครัวแจกกุ้งพี่น้องเอ้ยอยู่นอกบ้านอิจฉาอำมาลา อืมฉันกำลังจะเป็นตัวอิจฉา
มีความอิจฉา
เออ
มีความอิจฉา
อืม
ไปไปไปออกไปจอบเบิ่งไม้นะ
เจซีก็มีบ่าวใส่ เธอเท่าก็
เขากับเมื่อ
เธอเท่าแล้วจ้ะ
เขากับเมื่อบังคับแต่ถ้าไม่มีใครแล้ว
อาโสดแล้วเหรอ
ค่ะโสดแล้วค่ะ
อำมาลาก็มีบ่าวเป้และฉันแล้วจะมีใครมา
ไอ้
เอฉันบ้างไหมอ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้นี่ แล้วบ่าวผู้ไทยล่ะ
บ่าวผู้ไทยบ่าวไทย ฉันมักก็ได้ผู้ชายเลยแต่ว่า บ่มักคน
<laughs> อะไรอะไรมึงก็จะ อะไรมึงจะต้องไปนะ
บ่อยเขาจะขับมาเบิก
ไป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 ออกไปนะมัน
บ่มักคนนี่
เอาเหรอยะ หรือว่ามึงสิเอาแบบอันมือนั่นบ่
เข้าใจ
เอาแบบมันบ่ยุ่มคืนมือนั่นนะบ่ จนบ่ได้มานะโมนะบ่
แบบแบบนี้
<laughs> นั่นมึงอย่ามาทำท่ามันเขากัดเพิ่นขึ้นมันเขาสวนกลับแหละว่าบ่ออกอีแต่หลอนมึงอย่าว่าเว้า เออ บัดหมู่ถามของเรื่องของเพิ่นขึ้นน่ะนะสูกูบ่จักอ่ะ
มันบ่ได้เคยมี
เออมึงอย่ามาว้าว
เออฉันไม่ได้เกิดวันจันทร์แล้วก็ไม่ได้เกิดวันอังคาร
วันใดมึงกับมึงบ่ได้นั่นมึงที่โม่มื้อนั่นนั่นมึงควรฮู้
มือไหนบ่ได้ที่บ่ได้
มึงอย่าว้าวสู้กันมันขึ้นไหม
โอ้พี่น้องเอ้ยกระจักกระเสียอับลาพาจาก
นั่นเด้
จะจาก
นั่นเด้ <laughs> มื้อนั่นน่ะนะ
นี้เด้อค่ะ
เออ
ที่โม่นั่นเด้
ฝากติดตามฝากกดติดตาม
ไปบ้านพักนะ
ทีมกับทีมไปช่องเถื่อ
ดัก
เอออันสิมาส่งกูเฮ็ดหยังกูสิมาส่งกูเฮ็ดหยังเมื่อโลดว่ะแต่แต่เก่านะให้ไปส่งนะคะ
เวียนถกวัดเท่านั่นเท่าเรียกมันขา
บ่นะบ่ทันได้เคยกัดมึงจักเทื่อ เออ
มาโลดมาโลดมาโลด
เดี๋ยวเผาวิ่งแล้วสู่เผาไปตัวไปที่
เขาไม่ได้พาวเขาว่าเรื่องจริง
ตุกกระตกซากูได้กูหอบกุ้งมาตั้งกว่าซาวกว่ากิโลพนะยันสุบริกิจ
บอกเกี่ยวกันนะ
กะย่าและบ่แก
เงินก็ออก
ยาก
เงินก็ออกให้
บ่ย่า คนเมื่อโลดไปว่า <laughs> อ้ายเอาเอา
เฮ้ยนาง นางย่านไปเปิดประตูห้องก็สิตาย
เป็นเจ้าเป็นมือกล้องให้โดนแล้วเอาเธอเป็นมือกล้องเองถ้าไม่อยากให้คนอื่นกัดเออมึง
อ่ะพอละค่ะพี่น้องลาละค่ะลาสบินละค่ะพี่น้องสวัสดีอับลาพาจากแล้วนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เอาลาแล้วเหรอ จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
เอาฝากช่องบานบาเป้นะจ้า
ลืมติดตามช่องบาเป้นะโอ๊ยลืมตามซื้อช่องคนไปได้ดอก
สวัสดีพี่น้องฝากติดตามช่องบาเป้บรรณาเด้อพี่น้อง
จ้า
บอกเป้บ้านนา
สบายด
บ่าวผู้ไทยข่อยเนย
ี บ่าวผู้ไทยหำส้ม เฮ้ยบ่าวผู้ไทยหำส้มผสมลาวผู้หีผวง <laughs> อิ๊วไปแล้วพี่น้อง